สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราจากกลุ่มพระพุทธทาสวันนี้จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องพระพุทธทาสจากพระในวัดสวนโมกข์นะคะ
หนูอยากทราบเกี่ยวกับประวัติของท่านพระพุทธทาสค่ะ
อาจารย์พุทธทาสเนี่ยท่านเป็นคนพื้นเมืองเดิมก็เป็นชาวบ้านธรรมดาแม่นี่ก็เป็น ชาวท่าฉางธรรมดาไม่ได้เป็นลูกเศรษฐีอะไรนะ แต่ว่าแม่ของท่านเนี่ยเรียกว่าชื่อเคลื่อนพานิชเป็นคนที่ มีอะไรเรียกว่ามีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาถือศีลแปดประจำ ส่วนพ่อเนี่ยเป็นคนจีน เนี่ยก็มาอยู่ด้วยกันที่พุมเรียงนะครับพุมเรียง ทีนี้ก็ท่านก็เกิดมาเนี่ยพ.ศ. วันที่27 พฤษภาคมพ.ศ. 2419นะ ในสมัยรัชกาลที่5รัชกาลที่5ก็รู้ ท่านสวรรคตปี 2453นะครับ แล้วก็อยู่ด้วยกัน ทีนี้พื้นเพเนี่ยท่านเรียกว่า คนแต่ก่อนนะมันก็เรียกว่าพื้นเพแต่ว่า ก็คนทั่วไปก็จะมีความนับถือในศาสนา สมัยนั้นนะ เรียกว่าไอ้อะไร ไอ้กลัวบาปเนี่ยนะความเกรงกลัวต่อบาปเป็นธรรมดา คนเนี่ย ทุกบ้านเนี่ยตื่นเช้าต้องมาตีสี่ก็ไม่ใช่ตีสี่เรียกไก่ขันตื่น นะตอนเช้าก็ใส่บาตร คนสมัยนั้นก็ยังต้องหุงข้าวด้วยฟืนนะครับ ก็ได้ฟืนแล้วก็หุงข้าวแบบเรียกว่าอะไรว่าอะไรนะ เรียกว่าไอ้นั่นน้ำมันนะ เรียกว่าอะไรน้ำนะ จำไม่ได้ เนี่ยก็ท่านก็ต้องทีนี้โยมแม่เนี่ย ท่านได้รับอิทธิพลจากโยมแม่สั่งสอนนิสัยความเคารพผู้ใหญ่ อดทน ขยันนะ แล้วก็ขยัน คือคุณสมบัติที่ของท่าน คือท่านเนี่ยได้รับอิทธิพลจากมารดา ท่านโตขึ้นมาก็จากมารดานะครับสอนจนกระทั่งว่าท่าน พออายุสัก7 ขวบเนี่ยท่านก็เข้าไปอยู่เป็นเด็กวัดปีหนึ่ง ภูมินิสัยนี่คืออิทธิพลของวัฒนธรรม ต่อคนสมัยโบราณเนาะ เนี่ยคนแถวนี้ก็มีแถวชัยยาแถวนี้พออายุมากๆก็ไปอยู่เด็กวัดนั้นแหละ ให้พระอบรมเนี่ยเพราะนั้นคนก็จะมีความ เกรงกลัวต่อบาปเกรงกลัวเรียกว่ามีความเคารพผู้ใหญ่นะมีความกตัญญูมีความขยันอดทนแล้วก็ประหยัดด้วย ธรรมดานะครับประหยัดด้วย อิทธิพลนั่นแหละ แล้วก็เรียนหนังสือมาก็เข้าเรียนหนังสือ นี่คือจบมศ.3แล้วก็มาช่วยทางบ้านทำงานนะครับ ไม่ได้ก็เรียกว่าทุกคนต้องมีงานทำนะแต่ก่อนมันไม่เรียนหนังสือมากอ่ะ เรียนจบป.4 ก็อ่านออกเขียนได้นี่ก็พอแล้วแต่ก่อนหลักเริ่มต้นแต่ว่าท่านนั้นยังโชคดีกว่าเรียนจบป.3 แล้วจะออกมาก็ต้องทำงานนะครับ ถ้าว่าก่อนจะ ออกเรือน20 ปีต้องบวชตามประเพณีแม่ก็ให้บวชก็บวชได้แหละนะครับ เรียกว่าเชื่อแต่ก่อนเชื่อพ่อแม่เนาะ เนี่ยดื้อไม่ได้เอาไม่ใช่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันต่างมากปัจจุบันเนี่ยเราว่าสิทธิเสรีภาพ แล้วแต่เราจะไปทางไหนพ่อแม่ไม่มีสิทธิ์ห้ามไม่มีสิทธิ์กำหนด แต่ก่อนพ่อแม่ก็ดู20 ปีแล้ว เนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งว่าแต่บางคนบวชแล้วมันอยู่อย่างอาจารย์สุภาพพอบวชแล้วเกิดชอบขึ้นมาก็อยู่ได้ แต่ว่าถึงไม่ชอบนะบวชได้20บวชสัก2 พรรษา 3 พรรษาไม่ฝึกอ่ะ ฝึกอดทนฝึก อะไรตามมีตามได้ อยู่ตามมีตามได้อ่ะ อยากกินร้อนก็ไม่ได้ร้อนอยากกินเย็นก็ได้ร้อนอยากกินร้อนก็ได้เย็นอย่างเงี้ยเนี่ยอยากกินบะหมี่ก็ไม่ได้กิน มันแล้วแต่เขาให้ ทน แล้วก็จะดูหนังดูละครเนี่ยไม่ได้ อดทน บังคับตัวเองได้ เนี่ยมันก็มีแต่ก่อนนั้นมีแต่ว่าเนี่ยนะมันนิสัยกันแหละทำให้คนเนี่ย แต่รู้จักอดทนรู้จักไม่ตามใจกิเลสเนี่ย แล้วก็มีความรู้ทางธรรมะเบื้องต้นเนี่ยพอจบพอสึกไปแล้วจะไปแต่งงานก็ไม่เคย รู้จักคุมตัวเองได้ แต่ท่านเนี่ยบวชแล้วดีว่าท่านบวชแล้วก็เกิด ศึกษาธรรมะแล้วถ้าเกิดชอบขึ้นมามีความสุขอ่ะกับการอ่านกับการเรียนแล้วก็ได้เทศธรรมะได้เทศ เอาธรรมะมาเทศให้คนฟังคนชอบอ่ะ ก็เลยมีความสุขอยู่นั่นแหละ ไปเรียนต่อมาก็ไปเรียนบาลีต่อ พอเรียนบาลีก็ไปเกิดติดใจว่าบาลีนี่มันเรียนแล้วไม่ใช่ทางที่จะ
คนรุ่นใหม่ควรรู้หรือเรียนรู้อะไรจากหลักคำสอนของพระพุทธทาส
อ๋อนะครับ ธรรมะศีลธรรมของเยาวชนคือศีลธรรม ที่หลักสำคัญเลยนะเราก็ไปเรียน ทุกคนนะต้องมีศีลธรรมนะ คนกับสัตว์ต่างกันนะ คนกับสัตว์เหมือนกันสี่อย่างหนึ่งหากินหาอาหารสองหลบภัยสาม หลับนอนพักผ่อนสี่สืบพันธุ์เผ่าพันธุ์นะนี่สี่เหมือนกันแต่สิ่งที่ทำให้คนต่างจากสัตว์คือคนมีศีลธรรมนะครับเพราะฉะนั้นนะ ศีลธรรมเราต้องอบรมตั้งแต่เด็กๆนะครับเพราะมันเวลาผ่านไปเรื่อยถ้าเราไม่อบรมมันก็จะคนจะไปจากกระแสโลกนะครับ ปัจจุบันนี้น่าห่วงว่าเยาวชนส่วนมากไม่รู้ธรรมะ แล้วก็เห็นบ้านเมืองปัญหาเยอะ นะครับเพราะฉะนั้น ก็เยาวชนเนี่ยต้องสร้างรากฐานให้ดีนะ ศีลธรรมนี้มันมีความ ต้องสร้างรากฐานเด็กๆเลยนะครับแต่พุทธทาสผู้ไว้ศีลธรรมหนึ่งเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่สองเป็นศิษย์ที่ดีของครูแต่จริงๆต้องรู้หน้าที่ของตัวเองนะ รู้หน้าที่ของตัวเองนะ ฝึกให้รู้หน้าที่ของตัวเอง บังคับตัวเองได้ใช่ใช่บังคับตัวเองได้ บังคับตัวเองได้ บังคับตัวเองได้แล้วก็รู้หน้าที่นะครับผมอย่างนี้ นะครับ
หลักคำสอนที่โดดเด่น ตัวกู ของกู โดยท่านพระพุทธทาสภิกษุ หมายถึง ความยึดมั่นหรือถือมั่นในความเป็นตัวตน อัตตา และความเป็นเจ้าของของปรมา ซึ่งเป็นบ่อเกิดของความทุกข์ทั้งปวง โดยตัวกูคืออหังการความรู้สึกเรามีตัวตน และของกูคือมมังการความรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นของเรา การดับตัวกูของกูคือการทำจิตใจให้ว่างจากกิเลสเหล่านี้ เพื่อบรรลุความหลุดพ้นและความบริสุทธิ์ทางจิตใจ